สวัสดีค่ะ อยู่กับ Kinkliang ค่ะ วันนี้เราจะมาทำปลาซาบะอบฟรอยนะคะ โดยเราจะอบกับหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ มันเป็นยังไง เราต้องเตรียมนะคะ ฟรอยก่อนนะคะ ไว้ห่อปลา แล้วเราก็ต้องเตรียมปลานะคะ เตรียมปลา เป็นปลาซาบะนะคะ ที่เราซื้อมาเป็นตัว แล้วเราก็มาเอาหนังออกนะคะ เราเอาหนังออกด้วย ทีนี้เราก็เอาแล่มาเฉพาะเนื้อของมันนะคะ ส่วนก้างตรงบริเวณนี้นะคะ ก้างบริเวณนี้เนี่ยเราก็เอาออก แล้วก้างตรงกลางนี้เราก็แกะออกมาแล้วนะคะ และเดี๋ยวเราจะมาหั่นเป็นชิ้น เราจะหั่นชิ้นไม่ใหญ่นะคะ หั่นชิ้นไม่ใหญ่ เครื่องปรุงเราต้องเตรียมอะไรบ้างคะ เราก็ต้องเตรียมน้ำมันหอยนะคะ น้ำตาลนิดนึง ซีอิ๊วขาว และใครถ้ามีซอสคิคโคแมนก็ได้นะคะ ใส่เพียงเล็กน้อยอย่างละนิดอย่างละนิด เพื่อเขาจะได้มีรสชาติที่ไม่เค็มหรือว่าจัดจ้านจนเกินนะคะ เดี๋ยวเรามาหั่นปลากันก่อน ทำไมเราต้องทำแบบนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเราเห็นนะคะในช่องนะคะ ที่เราดูใน YouTube เนี่ย ส่วนมากเขาก็จะทำเป็นตัวนะคะทำเป็นตัว แต่ว่าเราทำแบบนี้ เพื่อให้เรากินง่ายค่ะ สะดวกต่อการกินนะคะ มีเด็กๆที่บ้าน เราเสียเวลาหน่อยนึงกับการมาเตรียมนะคะ ซาบะที่หั่นชิ้นนะคะ เรียบร้อยแล้ว ชิ้นเราไม่โตนะคะ ไม่โตจนเกินแล้วก็ไม่เล็กจนเกิน ก้างก็ไม่มีแล้วนะคะ ตอนเราหั่นเราก็สำรวจไปอีกรอบหนึ่ง โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหมักเครื่องกันค่ะ ตอนนี้เราก็ตัดฟรอยนะคะ การตัดฟรอยเนี่ยเราก็คำนึงว่าให้โตนะคะ ให้โตพอที่เราจะสามารถห่อนะคะ ห่อเนื้อปลาของเราได้ เดี๋ยวเราจะหมักเครื่องนิดนึง เมนูนี้เด็กจะชอบมากเลยนะคะ ทานง่ายด้วย อร่อยนะคะ น้ำปลา อ๋อ ไม่ใช่น้ำปลา คิคโคแมนนะคะ แล้วก็น้ำตาลนิดนึงค่ะ เรามาห่อฟอยล์กัน
1 hour later.
เรียบร้อยแล้วนะคะ เราห่อไงก็ได้ให้เขา ปิดให้เรียบร้อย ทั้ง4ด้าน เราก็พับข้างบนนิดนึง สามารถไป ปรับ adapt เป็นวิธีของตัวเองได้เลยนะคะ โอเคค่ะ เราใส่ในหม้อทอดแล้วนะคะ นี่แล้วก็ เราทำ2ห่ออีกห่อหนึ่งเราก็ทำเป็นปลา แซลมอนนะคะ ไปใส่กัน แล้วก็ ไฟ
2,000 years later.
ครบ10นาทีแล้ว เดี๋ยวเรามาลองเปิดดูกันนะคะ หอมมากเลย ปลาของเราสุกแล้วยัง เดี๋ยวเราจะ อบต่ออีกนิดนึงนะคะ สัก5นาทีค่ะ ปลาซาบะ อบหม้อทอดไร้น้ำมันของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาเปิดกันนะคะ เรากินกับข้าวร้อนๆนะคะ แค่นี้ก็ฟินสุดๆแล้ว กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด แต่เรายังไม่ได้ทำเลยนะคะ ทีนี้เราจะ ขอโชว์แค่ปลาอบของเราก่อนเนาะ ลูกสาวก็จะชอบปลาซาบะ ส่วนลูกชายก็จะชอบปลาแซลมอน เราก็เลยทำทั้งซาบะแล้วก็แซลมอนวิธีการเดียวกันนะคะ เราทำ หอมมาก นุ่ม อร่อยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราขอตัวไปทำน้ำจิ้มซีฟู้ดกันก่อนนะคะ มากินกับ จบด้วยปลาอบของเราค่ะ ปลาซาบะอบอร่อยอร่อยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วย นะจ๊ะ ไปก่อน บ๊ายบาย